ไม่ซื้อเงินสด สาม วันก็ได้รถ นานาได้รถแล้วนะคะ ขั้นตอนการรับรถของนานาเป็นยังไง แล้วก็รับรถแล้วมีอะไรใช้ไม่ได้บ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนวันรับรถ หลังจาก BYD เขาทำการเปิดจองรถวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน นานาก็ไปจองใช่ไหมคะ ซึ่งมีรีวิวในคลิปก่อนหน้านี้ สอง วันถัดมา ทางเซลล์ได้แจ้งว่าจะมีรถสีของนานามาที่ศูนย์ ถ้ารถไม่มีปัญหาอะไรก็จะได้รับรถในวันพรุ่งนี้ และรถของนานามาถึงศูนย์ตอนเช้ามืดของวันที่ สี่ พฤศจิกายนค่ะและสามารถรับรถได้ตั้งแต่บ่ายสามเป็นต้นไป หลังจากที่รถมาถึงศูนย์ ทางศูนย์ก็นำรถไปตรวจเช็ค รวมถึงเคลือบสีให้ก่อน พอนานามาถึงก็มีเจ้าหน้าที่เตรียมเอกสารมาให้เซ็น อย่างเช่น เอกสารการจดทะเบียนรถ เอกสารการใช้ป้ายแดง เราจะได้ทะเบียนป้ายแดง รวมถึงสมุดคู่มือป้ายแดง บุ๊กเซอร์วิส กระเป๋าคู่มือการใช้งาน เอกสารเกี่ยวกับพรบ และกรมธรรม์ประกันภัย กุญแจรถสองชุด และบัตร เอ็น เอฟ ซี หนึ่งใบ คู่มือรับประกัน และบันทึกการบำรุงรักษา แล้วก็มีใบเหมือน checklist ให้เรามาตรวจรับรถได้ และนานาก็มาตรวจรถตามใบรายการนั้นนะคะ ซึ่งในใบรายการจะมีการตรวจดังนี้ ในส่วนของเครื่องมือประจำรถก็จะมี Smart Key เอ็น เอฟ ซี Card Key ป้ายตั้งฉุกเฉิน ชุดซ่อมยางฉุกเฉิน เสื้อชูชีพ ประแจไขน็อตล้อ ตะขอลากจูงด้านหน้า แล้วก็จะมีการตรวจสภาพรถภายในและภายนอก ตัวถังไม่มีรอย รถสะอาดเรียบร้อย ปราศจากสิ่งสกปรกและความเสียหาย ขั้วต่อแบตเตอรี่เชื่อมต่ออย่างแน่นหนา การยืนยันการทำงานของรถ การปรับเบาะที่นั่ง การปรับตั้งพวงมาลัย การปรับกระจกมองหลัง การทำงานของกระจกไฟฟ้า ล็อกป้องกันเด็ก ระบบแอร์และลำโพง ไฟหน้าและไฟท้าย ไฟหน้าปัด สัญญาณ สี่จี และก็สถานะปริมาณแบตเตอรี่มากกว่าหรือเท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และสำหรับในส่วนที่บอกว่ารับรถแล้วอะไรยังใช้ไม่ได้บ้าง ก็จะมีตัวอินเทอร์เน็ตของตัวรถที่ BYD แถมมานะคะ นานารอประมาณ หนึ่ง วันถึงจะใช้ได้ แล้วก็ตัว Apple CarPlay Android Auto อะค่ะ ยังใช้ไม่ได้ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะใช้ได้ แล้วก็ตัว BYD App ก็ยังใช้ไม่ได้ ได้ข่าวว่ามีคนเฉพาะกลุ่มหรือว่าเฉพาะบางคนนะคะที่ใช้ได้ อาจจะเป็นการสุ่มให้ลองใช้ก่อน แล้วก็จะมีตัวผ้ายางปูพื้นรถยนต์ที่เป็นของแถมจากเรเว่ยังไม่ได้นะคะ แต่ที่อยู่บนรถเนี่ยจะเป็นของทางศูนย์ ศูนย์เอามาให้ใช้ก่อนค่ะ แล้วก็จะมีฟิล์ม นานายังไม่ได้ติดฟิล์มนะคะ ที่ยังไม่ได้ติดฟิล์ม เพราะว่านานารีบมารับรถค่ะ เพราะว่าการติดฟิล์มจะใช้เวลา สองถึงสาม ชั่วโมง ถ้าติดฟิล์มก่อนจะไม่ได้รถในวันนี้ ซึ่งมันจะช้ากว่าฤกษ์ที่นานาจะออกรถค่ะ และวันนี้นานาก็จะมีแผนไปเที่ยวเลย รอติดตามชมนะคะ บ๊ายบาย
ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ